อัปเดตชีวิตพิ้งกี้แต่ละวันในเรือนจำ ทำอะไรบ้าง จากกรณีดาราสาว พิ้งกี้สาวิกา ไชยเดช พร้อมพวกรวม 19 คน ผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดี หลอกให้ร่วมลงทุนเทรดเงินตราต่างประเทศ ฟอเร็กซ์ 3D มีผู้เสียหายจำนวนกว่า 9,824 คน และมีการกู้เงินรวมกันมีความเสียหายทั้งสิ้น 2,489 820,321 บาท 52 สตางค์ หลังจากที่ศาลอาญาไม่ให้ประกันตัว และส่งตัวในทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 11 วัน ที่ดาราสาวและพวกอยู่ในเรือนจำ ล่าสุดนายอายุธ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้สัมภาษณ์ว่า พิ้งกี้อยู่ในเรือนจำร่วมกับแม่และสมาชิกผู้ต้องหาที่เป็นผู้หญิงรวม 10 ราย ปรับตัวได้ตามรายงาน ไม่มีอาการเครียด กิจกรรมที่ทำคือสวดมนต์ ออกกำลังกาย โยคะ และดูสารคดี ตามที่เรือนจำให้รวมถึงมีนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาอยู่ภายในด้วย พิ้งกี้ยังอยู่แดนกันชนถึงวันที่ 30 สิงหานี้ ตอนนี้ยังไม่มีการตัดผมพิ้งกี้ตามข่าวที่ออกไป ทำให้เกิดความสับสน ยืนยันหลังวันที่ 30 สิงหานี้ พิ้งกี้และทุกคนต้องตัดผมประบ่าตามกรมราชทัณฑ์ และเพื่อความสะอาด สะดวกการใช้ชีวิต เนื่องจากข้างในไม่มีไดร์เป่าผม หลังพ้นแดนกันชน พิ้งกี้และแม่จะเหมือนผู้ต้องขังทั่วไป สามารถให้ญาติเข้าเยี่ยมและพบปะทนายความได้ แต่จำกัดรายชื่อเพียง 10 รายชื่อตามที่พิ้งกี้แจ้งไว้เท่านั้น ก่อนหน้านี้ผู้จัดการส่วนตัวพิ้งกี้ซื้ออาหารมาเยี่ยม สำหรับพิ้งกี้จัดเป็นผู้ต้องขังระหว่างรอพิจารณาคดี ส่วนระยะเวลาหรือสิทธิการประกันตัวนั้น ราชทัณฑ์ไม่สามารถก้าวก่ายได้ ยกให้เป็นดุลยพินิจศาลสำหรับโดยทั่วไปคดีฉ้อโกงสิทธิการประกันตัวไม่เหมือนกัน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับชมข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ